สวัสดีค่ะ มาจะพาไปทำเครื่องไดหญ้าค่ะ ด้วยเครื่องไดหญ้าบัวผันก็จะพามาทำเปลี่ยนใบตัดค่ะ ตัวนี้เป็นใบตัดทิ้งนะคะ เป็นเครื่องไดหญ้าแบบสตาร์ท แบบสตาร์ทสายพานค่ะ มาค่ะ มาชมด้วยกันเลยนะคะ ว่าบัวผันจะทำอย่างไร ทำเป็นบ่น้อมาดูด้วยกันเลยค่ะ มาจ้ามาดูด้วยกันเลย บัวผันก็จะทำการเปลี่ยนใบตัดค่ะ ก็จะกลับด้านเนาะ กลับด้านเครื่องเนาะ กลับด้านเครื่อง เอาแมนก็กลับด้านนี้แหละ จึงสิทำได้ ก็จะมาทำการเปลี่ยนใบค่ะ เปลี่ยนใบใส่ละน็อตอยู่ไสเนาะคุณน็อตคุณน็อตนี่เด้อุปกรณ์ค่ะ มีใบตัดใบเพชรนะคะพี่น้องหลายๆใบ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์บัวผันค่ะนี่ก็จะคลายน็อตออกแล้วก็มีตัวตัวมาเจาะไว้พร้อมเลยพี่น้อง มาเจาะไว้พร้อมมามามาเย็ดซอยกัน จังไดเนาะเฮ็ดเป็นบ่บ่แม่นเอาตัวนี้ออกก่อนเฮ็ดได้บ่ล่ะได้บ่ล่ะบัวผันเออไปซ้ายหรือไปขวาเนาะเพิ่นเฮ็ดไว้แน่นแน่นเออปาติโทปาติทึกสร้างใหญ่เพิ่นก็เฮ็ดคักแท้เอ้ยเฮ้ย ปกติก็สิหมุน หมุนกลับบ่ เอ้ยปาติโทไขบ่ได้เด้อมาไขของข่อยแน่นโพด ไขแน่นปานนั้นใส่ค้อนแล้วมาตอกเอาบัดนี้ สุดยอดเลย บัวผันบ่เฮ็ดแน่นปานนั้นเด้เอ้ยปาดปาติทึกปาติโทบ่ได้ดอกพี่น้องแกะบ่ได้ ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาทำให้แรงเราไม่พอค่ะ